สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามาทำสูตรปุ๋ยบำรุงข้าวโพด เราจะบำรุงอย่างไรให้ข้าวโพดนั้นมีต้นที่อวบแข็งแรงใบเขียวงาม เวลาที่เขาติดฝักมาก็จะมีฝักที่เนื้อแน่นและมีรสชาติที่หวานอร่อย เราไปชมสูตรง่ายๆสูตรนี้กันเลยค่ะ แรกในการทำปุ๋ยของเราก็จะมีการเตรียมน้ำมาประมาณ สี่ ลิตรค่ะ เกือบเต็มกระป๋องค่ะ แล้วเราก็จะเติมด้วยน้ำซาวข้าวอีกจำนวน หนึ่ง ลิตรค่ะ ในน้ำซาวข้าวก็จะมีประโยชน์มีวิตามินที่เยอะมากค่ะ ก็จะช่วยทำให้ใบข้าวโพดนั้นเขียวงาม ต้นแข็งแรง และยังช่วยบำรุงดินอีกด้วยค่ะ ต่อมาก็จะใช้เป็นกาแฟสำเร็จรูปจำนวนหนึ่งซองค่ะ ในกาแฟก็จะมีธาตุไนโตรเจนค่อนข้างสูงค่ะ จะช่วยบำรุงให้ต้นเขียวงามค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเกลือค่ะ เราก็จะใช้ปลายช้อนค่ะ เกลือนั้นมีประโยชน์ในการทำให้ข้าวโพดของเรามีลำต้นที่แข็งแรง และสุดท้ายเราก็จะใช้ไข่ไก่จำนวนหนึ่งฟองค่ะ ในไข่ไก่ก็จะช่วยเร่งในการติดดอกและออกฝักได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เปลือกเราก็ใส่ไปด้วยค่ะ และเราก็จะคนๆให้เข้ากันเลยค่ะ ทุกอย่างก็จะอุดมไปด้วยธาตุอาหารที่มีประโยชน์ต่อต้นข้าวโพดค่ะ เมื่อนำไปรดต้นข้าวโพดของเราก็จะมีลำต้นที่เขียวงาม แข็งแรง ต้นสมบูรณ์ เวลาที่ติดฝักก็จะมีฝักที่สมบูรณ์ เนื้อแน่นและฝักใหญ่ค่ะ แล้วเราก็นำสูตรปุ๋ยที่เราทำเอาไว้มาลดบริเวณโคนต้นของเขากันเลยค่ะ สูตรนี้เราก็จะทำลดอาทิตย์หนึ่ง เราจะลดครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อเขาได้รับธาตุอาหารที่เราให้ไป เขาก็จะมีรากที่สมบูรณ์ค่ะ รากสามารถเดินไปหาอาหารได้ดีค่ะ ไม่ว่าเราจะใส่ปุ๋ยอะไร เขาก็จะได้รับในทันทีเลยค่ะ ก็จะทำให้ต้นข้าวโพดของเรามีต้นที่อวบ ใบเขียวงาม ต้นแข็งแรงเป็นอย่างมากเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเริ่มติดดอกแล้วค่ะ เมื่อเขาติดดอกแล้ว เขาก็จะติดเป็นฝักได้ง่ายอีกด้วยค่ะ เมื่อเรารดเป็นประจำ ฝักเขาก็จะสมบูรณ์ เนื้อก็จะแน่น และมีรสชาติที่หวานอร่อยอีกด้วยค่ะ เพื่อนๆที่กำลังปลูกข้าวโพดไว้กินเองก็อย่าลืมนำสูตรนี้ไปใช้กันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ